ลองใช้แล้วครับผมตัวนี้ก็ที่จริงได้ได้มีโอกาสใช้ตั้งแต่ตอนถ่าย ad นะครับก็จะเป็นเนื้อบางเบามากๆครับผมของตัว
อืม
L'Oreal Paris แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเคลมว่าทำให้ใต้ตาเราเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นเนี่ยสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
จ้ะ
แล้วก็ทำให้เหมือนพี่เนี่ยนอนเยอะขึ้น สาม ชั่วโมง
เออ
เอ่อตอบโจทย์สำหรับคนเราทำงานเยอะทำงานหนักอย่างเราไหม
นอนดึก
ใช่ตอบโจทย์มากคือแบบแต่ปกติพี่ไม่ใช้ชีวิตกลางคืนอยู่แล้ว
<laughs>
พี่ก็จะอยู่บ้านสวดมนต์ปกติแต่พอมีตัวนี้คือไม่กลัวไง
อ่า อ่า
มีตัวนี้ปุ๊บพี่ก็ออกไปเที่ยวเลย
บทสวดยาวแค่ไหนเราก็สู้
เลย
สุดสู้สุดๆ
เอาฝากเลยลูกฝากเลยลูก
ได้ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ เป็น Glycolic Bright Eye Serum นะครับผมของทาง
อ่า
L'Oreal Paris ครับ
อ่าหลายคนพี่เห็นใน TikTok นะคนเอาหน้าเราไปทำ เอไอ
เอไอ
ไม่เห็นเหมือนสักคนเลยอ่ะ
พี่โดนหนูนะลูก แต่ไม่เหมือนจริงเออเออเจอ
เจอเจอครับผมก็ ก็แบบก็งงๆนิดนึงครับ ก็น่ารักดีครับผม
เออ ค่ะหลายคนก็จะว่าเอ๊ะแต่หลายคนอยากมีแบบ
อยากอยากเป็นพีพี
เป็นพีนะเออ
อยากเป็นพีพีบ้างแต่เราเล่นตัวเองเล่นพียังไม่เหมือนเลย
เออ
เออ
พี่ก็ได้เล่นมาครับผม
แล้วเป็นพีพีมันยากขนาดไหนคะ
เออ
เป็นพีพีเหรอครับ ก็ร้องเพลงหนึ่ง
อ่า
เออเอาให้ครบ
อ่าร้องเพลงหนึ่งถ่ายรูปหนึ่งทำเสียงมังกรหนึ่ง อะไรอีกอ่ะวันนี้เราทำอะไรอีกมา
เออ เล่นเกม
เล่นเกม
เล่นเกมอ่า
เออ ไม่ยากเนาะ
ไม่ยาก
ไม่ยากง่ายๆ
เออ
เดินวนอีกหนึ่ง
อ่าแต่พูดถึงถ้าเกิดใครมีพีพีเป็นแบบว่าไอดอลหรือว่าแรงบันดาลใจในการในการใช้ชีวิตหรือว่ารูปร่างหน้าตาอะไรกันรู้สึกไงบ้าง
เออ
ก็ดีใจนะครับ ดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งของ inspiration ของหลาย ๆ คนครับผมส่วนเรื่องรูปร่างหน้าตาเนี่ยพี่ว่าจริง
เออ
ๆ ทุกคนมีความเขาเรียกว่าความสวยในแบบของตัวเองอยู่แล้ว
จ้ะเออ
ความมั่นใจในแบบของตัวเองอยู่แล้วครับผมก็อยู่ที่ว่าเราจะนำสิ่งนั้นออกมายังไง
อ่า
แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดพี่ว่ามันคือทัศนคติที่ดีมากกว่า
อ่า อ่าอ่า
อืมได้เห็นหลายๆคนแบบทำหน้า เอ ไอ เหมือนเราเป็นยังไงบ้างคะ
ก็งงๆนิดนึง
เออ
ครับผม มันคือมาจากไหนอ่ะมันคือมาจาก
ไม่รู้
TikTok อะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ
เออ
TikTok ใช
มีคนไปทำ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
่
อ่ะดีใจ
เออ
อืม
ครับ ดีใจที่แบบเหมือนแฟนๆก็เข้าไปเล่นกันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าแบบเหมือนทำแล้วแบบหน้าแบบเหมือนน้องพีพี
เออ
แต่ถ้าอยากเหมือนพีพีต้องใช้
เออ
Glycolic Bright Eye Serum
รอ
ลอ
อ่ามาที่เรื่องซีซีเรียสนิดนึงช่วงช่วงต้นปีออกออกจดหมายอะไรมันเตือนเตือนแฟนคลับนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อครับผม
เออ
มันมันเกิดอะไรขึ้นยังไงหรือว่าหรือว่าน้องอยากอยากบอกอะไรยังไงไหมลูก
หลายคนเป็นห่วง
ก็จริงๆ เป็นเป็นช่วงที่พี่เดินทางไป Music Festival เนี่ยแหละครับผมที่สิงคโปร์แล้ว คราวนี้เหมือนมีแฟนๆเขาก็ตามมาตามแบบตาม flight บินเราต่างๆหรือหรือว่าแบบจะตามเราแบบไปที่โรงแรมอะไรอย่างงี้ครับผมซึ่งจริงๆตัวพี่เองอ่ะพี่พี่รู้สึกว่าโอเคเราเราเข้าใจในสิ่งนี้เราเข้าใจว่าทุกคนแบบอยากจะมา support เราอยากมาเจอกันอยากมาอยู่ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าเกรงใจมากกว่าเกรงใจแบบเจ้าหน้าที่โรงแรมเจ้าหน้าที่ที่สนามบินด้วยเกรงใจแบบพี่ๆทุกคนหรือคนที่เขาใช้สถานที่นั้นๆด้วยครับผมก็ไม่อยากให้แบบเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้น แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยแบบเหมือนเหมือน ให้เกียรติซึ่งกันและกันมี space ให้กันและกันด้วย
เพราะจริงๆเวลาพี่มาทำงานพี่ก็เต็มที่เนาะแบบ take care เออ
ก็เต็มที่ครับเต็มที่ก็อยากมาเจอทุกคนอยู่แล้วมีโอกาสทุกๆครั้งที่ได้มาเจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
มันก็เหมือนเติม energy ให้เราด้วยแบบเป็น
เออ
inspiration ให้เราด้วยแล้วให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรากำลังทำสิ่งนี้อยู่เพื่ออะไรเพื่อใครอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แต่เวลาพื้นที่ของเราเราก็อยากชาร์จแบตให้เต็มที่เนาะ
ใช่ครับก็พอพื้นที่ของเราก็รู้สึกว่าไม่ใช่แค่ของพีหรอกครับผมของทุกๆคนมากกว่าอะไรเงี้ยเหมือนเราก็ให้เกียรติเขาก็อยากให้เขาให้เกียรติเรากลับเหมือนกันด้วยครับผมแล้วก็มาเจอกันตามงานอย่างเงี้ยแหละเราเราก็เต็มที่อยู่แล้วถ้ามีโอกาสเราก็ทักทายแบบนี้อยู่แล้วครับผมเนี่ยแหละครับ
เออ อืม
อย่างตัวกินเองด้วยก็ก็โดนด้วยเหมือนกัน
ฮะ ใช่ครับผมก็ตัวก็ทั้งตัวบิวกิ้นด้วยครับแล้วก็จริงๆศิลปินอีกหลายๆท่านเลยครับผมที่ที่ที่โดนอะไรแบบ
อืม
น้องพี่แบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรใช้ชีวิตยากขึ้น
นี้ครับ
ยากขึ้นไหม
ไหมคะหรือว่ายังไงในการที่แบบว่าเป็นอย่างนี้
ก็ถามว่ายากขึ้นไหม
หรือว่าเข้าใจตัวตัวที่ตัวเองยืนอยู่
ก็ก็ก็ยากขึ้นนิดหนึ่งนะครับหมายความว่าพอมันเป็นแบบเวลาส่วนตัวเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อยากจะ แบบไปสนุกกับเพื่อนๆเราอาจจะแบบ เอ่อมีความสุขกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็อาจจะยากขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่าเราก็เราก็เหมือนต้องหลบด้วยแบบหมายความว่า บางทีอย่างเงี้ยเราไปแบบว่ากับเพื่อนๆหลายๆคนเราแบบอาจจะมี product นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องหลบตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันถึงขั้นต้องระแวงไหมครับพี่เวลาออกไปไหนมาไหนแบบ เราสัญญาแล้วนะ
เลยเหรอ
เราสัญญานะว่าเราจะไม่ไปเรื่อยนะพี่พีอย่าเพิ่งผิดสัญญาพี่
ระแวงไงมันระแวงพี่กลัวไปหมดแล้วเนี่ยพี่
โอ้ย
ฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย
เออ
ก็ไม่ถึงขั้นระแวงหรอกครับ
อ่าไม่ถึงขั้นระแวงแรงเออ
ไม่ถึงขั้นระแวงไม่ถึงขั้นระแวงครับ
อ่า
อืมหลังจากร่อนจดหมายออกไปแล้ว feedback มันเป็นยังไงบ้างโอ้มันมัน
ก็ก็มี feedback หลายๆด้านนะครับก็จริงๆหลายๆคนก็ออกมาพูดว่าแบบเออแบบ support เราก็อยากให้ทุกๆคนแบบทำตามในสิ่งที่เราประกาศไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะทักมาส่วนตัวถึงแบบผู้จัดการบ้างอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบขอโทษกับสิ่งที่ทำไปหรืออะไรอย่างงี้มาก
จ้ะ อ๋อเออจริงห่วงเรื่องความปลอดภัยกันด้วยเนาะ
เออ
ใช่ครับจริงๆพีว่าที่สำคัญที่สุดคือพีไม่อยากให้แบบทุกๆคนต้องแบบเหมือนบางทีแบบพี่ๆทีมงานบางคนเขาเหนื่อยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขาแบบเหนื่อยเพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ จ้ะ อ่าอ่า
เหมือนในเนื้อหาของจดหมายมันจะมีเรื่องของการบาดเจ็บได้รับบาดเจ็บอย่าง
ก็จะเป็นทีมงานครับที่ที่แล้วก็ตัวพีนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบโอ้บาดเจ็บมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมอาจจะแบบกระแทกกันไปกระแทกกันมาเรากระแทกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าช่วงชุลมุนอย่างเงี้ย
ช่วงชุลมุน เจ็บแขนมากเลยพี่
อ๋อเออ ขอย้ายน้องหน่อยค่ะ อ่าทีมล่าสุดทีมล่าสุด
ทริปล่าสุดเหรอครับทริปล่าสุดเป็นแบบเป็นทริปแบบ เอ่อ accident นิดหนึ่งเพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะไปแต่ว่าเผอิญงาน
ยังไง
cancel พอดีครับผมเป็นงานต่างประเทศก็เลยได้มีโอกาสมาพอดีครับแบบไปเที่ยวเลยพอดี
จ้ะ แก cancel ปุ๊บจองตั๋วปั๊บ
can ปุ๊บจองเลยบินเลยฟ้าจะบิน
เลย เออ
ฟ้าจะบิน
เออถ้าฟ้าจะบิน
ฟ้าก็ต้องได้บิน ถ้าฟ้าจะตากระจ่างใสฟ้าก็ต้องใช้ L'Oreal
สนุกสนานสนุกสนาน
ครับผมก็ไปพักผ่อนเนี่ยแหละครับมีเพื่อนๆที่แบบสมัยมัธยมไปด้วยครับ
จ้ะเออรู้รู้สึก fresh ขึ้นมายังไงบ้าง
ก็ fresh ขึ้นนะครับก็เหมือนแบบไปรับอากาศเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยไป
เออ เออ
relax ด้วยมาใช้เวลากับเพื่อนๆกับพี่ๆด้วยพี่เบลก็ไปครับ
เออ จ้ะจ้ะ มีของฝากคุณบิวกินไหมคะทริปนี้
เขาก็ยังอยู่เลยเขายังอยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่เลย
อ๋อสรุปเขาจะกลับหลังเรา
เนี่ยหนูรอของฝากอยู่เนี่ยพี่
อ๋อ กลับมารอของฝากอ่ย่างนี้นี่เอง
ใช ของขวัญเหรอพี่
เออ
บอกไปแล้ว
เออ
พี่อยากได้บ้านพร้อมที่ดิน
request ไปแล้วเหรอคุณ
request ไปแล้วเออย่านสุขุมวิทหกไร่
อืม
เออ
นี่คือจริงจังเหรอพี่
พูดเล่นครับ
<laughs> แล้วเขามีให้ยังของขวัญปีใหม่สำหรับปีนี้
ยังยังไม่มีเลยครับผมยังไม่ให้กันแต่พี่ว่าเขาน่าจะเตรียมไปแล้ว
เออ อ่า
เราก็เตรียมไปแล้วเหมือนกัน
จริงเหรอ
แต่ไม่มีโอกาสได้เจอไงพี่
อ่า
ถ้าเจอก็ให้อยู่แล้ว
เอออ่าอย่ารอกลับมาจากเที่ยวก่อน
ที่ดินสิบไร่ย่านสุขุมวิท
เออ
เมื่อกี้หกไร่ตอนนี้สิบไร่
<laughs> สิบไร่แล้ว
สรุปพี่พาดหัวไม่ถูกกันนะจะมีกี่ไร่กันนะ
เออเอาได้หลายปันธง
ยี่สิบห้าไร่
อ่า
เริ่มเลย
ให้มัน เออเอาแบบอยู่ยาว
งั้นเอาพาดดีนะยี่สิบห้าไร่นะ
ยี่สิบห้าไร่
อยู่ยาว
เออย่านย่านไหนนะ
สุขุมวิท
สุขุมวิท
เท่านั้น
เท่านั้น
<laughs> โอเคลูกขอบคุณคร
โอเค
โอัเคครับ
บ อ่าหมดยัง อ่า
อันนี้มาเข้าสองรอบ
อ๋อครับผมก็เดี๋ยวจะไปกันน่าจะเป็น week หน้านะครับที่จะไปกันครับผมเป็น
อ่า
Billkin and พีพีกฤษฏ์ Fan Asia Fan Meeting ครับผมก็
อ่า
ลากยาวตั้งแต่ปีที่แล้วเลยครับผมก็จะมาจบที่นี่ที่มาเก๊าครับ
ตื่นเต้นไหมคะมันแบบว่าเออ
ก็ตื่นเต้นนะครับยังมีโอกาสได้เจอแฟนๆต่างประเทศแบบหลายๆที่อะไรอย่างเงี้ย energy มันก็ต่างกันอยู่แล้วแล้วก็ทุกครั้งที่ไปเราก็รู้สึกว่าตื่นเต้นเสมอเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยเราจะไปเจอแบบ energy แบบไหนแฟนๆแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะเออก็รอลุ้นรอชมกันเนาะ
รอลุ้นรอชมกันเลยครับ
โอเคไหมคะ อ่า
ครับ
แฟนๆเขาบนบานศาลกล่าวกันเยอะมาก
ว่า
เพื่อเศรษฐกิจสุดๆว่าถ้าเรามีลูกกับพี่กิ้นเมื่อไหร่เขาจะแบบ แจกเงินแจกทอง
อ๋อเหรออ๋อ
อ๋อก็คือถ้ามีรูปก็คือแจกเงินแจกทองไปด้วยกันไม่มีรูปไม่ได้แปลว่าไม่อยู่ด้วยกัน
เออ แต่เขาอยากขับเคลื่อนเศรษฐกิจพีต้องลง
เออเขาอยากขับเคลื่อนพี่ต้องต้องต้องมีนะลูกนะ
<laughs> ถ้าอยากให้เศรษฐกิจสะพัดพีต้องลง
ต้องลองต้องมี
<laughs>
คำตอบเมื่อ
ไปไม่ถูกละ
คำตอบเมื่อกี้คือชนะมาก <laughs> ชนะทุกอย่าง
ก็ไม่ได้ลงรูปไม่ได้แปลว่าไม่อยู่ด้วยกันเออ
อ่า
เออเศรษฐกิจขับเคลื่อนเลยนะพี่
หรือ
ได้ บิลกินเขาเดี๋ยวให้บิลกินทาคิวนิดหน่อยเดี๋ยวถ่ายรูป
อ่า
ซอฟต์พาวเวอร์นะลูก
แต่มีแต่แต่มีแต่มีอยู่ในสต็อกใช่ไหมคะลูก
อะไรนะครับ
รูปมีในสต็อกไหมคะ
รูปเจ็ดแปดปีเราก็มีพี่
อ๋อ
อ๋อ
รูปปัจจุบันไง
อะไรนะครับ ปัจจุบันก็มี
หรือว่าต้องรอรอแต่งก่อนถึง
เออ
อะไรนะครับ
จะลงรอแต่งก่อนแล้วค่อยลง
เดี๋ยวเข้าในส่วนของเหมยตู้ก่อน
พรีเมียมไหม
ปรับแสงปรับแสงนิดนึง
พรีเมียมไหม
ฮะ
ต้องพรีเมียมด้วยไหม
วี ไอ พี
เหมือนกันเลย
วันนี้มีหลายมีมมากแล้วพี่พี
โอ
ตามไม่ทันแล้วนะ
หมดยัง
แต่ตอนนี้คือกลับมาพร้อมลุยงานแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็กลับมาเนี่ยครับลุยงานรัวๆเลยตั้งแต่กลับมาเมื่อวานก็ทำงานมาแล้วก็ยาวๆไปเลยครับผมถึงแบบประมาณก็สิ้นเดือนนี้พี่ว่าได้เจอกันทุกวันแน่นอนครับ
อ่าจ้ะ
โอเค
อะไรนะครับ เพลงซิงเกิลใหม่ก็กำลังทำอยู่ครับผม
เพลง อ่า
ตอนนี้ก็อยู่ใน process แบบใกล้จะ final แล้วครับ แล้วก็รอถ่าย เอ็ม วี แล้วก็จะปล่อยให้แฟนๆได้ชมกัน น่าจะประมาณต้นเดือนมีนาครับ
อืมแซ่บเหมือนเดิมหรือว่าแนวไหนแซ่บเหมือนเดิม
ฮะ ไม่แซบแล้วพี่เบื่อแล้วแซบอ่ะ
เอ อมันต้องยังไง
หวานหวานเรียบร้อยเรียบร้อย แต่ปีที่แล้วบอกว่าแซบนะ แต่ตอนนี้หวานละ รอลุ้นดีกว่ารอลุ้น
เออได้พี่ณเดชน์หรือเปล่าได้พี่ณเดชน์ได้พี่ณเดชน์ยัง
ได้พี่ณเดชน์ไหม
รู้ได้ไงอ่ะ
ว้าย
เปล่าไม่ใช่
<laughs> เนี่ย
หรือบิวกิน
ยิ่งกว่าพี่ณเดชน์
เออ
หรอ ยังยังไม่ได้ใครเลย
ก็ต้องคุณบิวแล้วแหละ
อ่าโอเคโอเคยัง
โอเคเนาะ
ครับ
ขอบคุณ